สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาย้ายต้นกล้ามะเขือเทศค่ะ ก็มีต้นกล้านะคะที่อยู่ในล้อยางนะ แล้วต่ายเองก็ไม่ได้ย้ายสักทีจนตอนนี้เนี่ยต้นเขาโตแล้วนะคะ โตแล้วนะไปสองสามต้นนะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาย้ายต้นเล็กๆแล้วกันนะคะ ทุกคนต้นไหนที่โตแล้วเนี่ยต่ายจะไม่ได้ย้ายนะคะ ก็น่าจะปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ไปเลยอย่างต้นนี้นะ แต่ว่าต้นเล็กๆเนี่ยต่ายจะย้ายไป เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาโตมาเขาเบียดกัน แย่งอาหารกัน แย่งปุ๋ยกันแบบนี้ก็จะทำให้ผลผลิตไม่ดีนะคะ ก็เลยจะมาย้ายต้นเล็กๆออกไปปลูกนะคะ ต่ายมีดินที่เตรียมไว้แล้วค่ะทุกคน ก็ไม่ยากนะคะ ดินต่ายก็เตรียมไว้แล้ว ใส่ในกระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ ยกออกไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรายกได้ทีละหนึ่งเนาะ พอขุดไปไส้เดือนเต็มเลย <laughs> ไส้เดือนเต็มเลยนะคะ นี่ พอขุดไปก็จะเจอไส้เดือน เอาละ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ดันมา อ่า เดี๋ยวเอาไปใส่กระถางนะคะ ที่เตรียมไว้ค่ะ พอดีว่าต่ายปรุงดินก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ตักดินใส่ในกระถางไว้ แต่ว่าในกระถางเนี่ยก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ อ่ะ เอามาใส่เลย เจาะรูไว้รอแล้วเมื่อสักครู่นะคะ เจาะตรงกลางไว้รอแล้ว เมื่อวานฝนตกดีมากอะทุกคน คือก็งงนะช่วงนี้แถวบ้านเขากำลังเกี่ยวข้าว แต่ฝนเนี่ยตกลงมา ชาวบ้านเขาก็เกี่ยวไม่ได้ ตากข้าวไม่ได้นะคะ เรามีอีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่เจาะตรงกลางไว้รอแล้ว เดี๋ยวเราไปตักมาอีกกระถางหนึ่งค่ะ เอาต้นเล็กไปเอ้ย อ้าว แต่นึกว่ารากเขาอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่าต้นเขางออยู่ทางนี้ โอ้ อืม ต้นงองอเอียงเอียงอยู่ทางนี้ อืม อ่ะ เราไปปลูกกันค่ะ วันนี้ก็อากาศคืออึมครึมนะคะ เมื่อเช้าก็คือฝนตกแต่เช้าเลยค่ะ แล้วปุ๋ยกับดินที่ต่ายปรุงไว้ในกะละมังก็โดนน้ำขังค่ะ อันนี้เวลาเช้านะทุกคน ต่ายก็มาย้ายต้นกล้าตอนเช้า ถ้าย้ายต้นกล้าตอนเช้านะคะ เพื่อนๆก็มีเทคนิคที่ต่ายเคยแนะนำนะ เอากระถางมาปิดคลุมได้เลยค่ะ อืม เรียบร้อยนะคะ สองต้น อ่า จริงๆแล้วอยากจะปลูกเพิ่มนะคะ อยากจะปลูก อยากจะย้ายเพิ่มนะคะ แต่ว่าดินต่ายเนี่ยน้ำขังนะ เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูดินที่น้ำขังนะอันนี้หลังจากที่เราปลูกแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำนะคะ ย้ายปุ๊บเราก็ต้องรดน้ำนะ แต่จะไม่ได้รดเยอะมากนะคะ เพราะว่าดินเขามีความชื้นอยู่แล้ว ไม่ได้รดเยอะแยะอะไรนะคะ หลังจากนั้นก็จะคลุมด้วยกระถางไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลางวันเนี่ยเขาจะโดนแดดจัดจนเกินไปนี่ค่ะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เราจะทำการยกย้ายต้นกล้าในช่วงตอนเช้าเนี่ย ในยามเช้านะคะ เราก็เอากระถางมาปิดคลุมไว้แบบนี้ เพื่อไม่ให้เขารับแสงในช่วงกลางวัน จนเกินไปนะคะ ปิดไว้แค่คืนเดียวพอค่ะ วันเดียวก็พอ พรุ่งนี้เช้าเราก็มาเปิดออกได้เลยนะคะ หรือจะตอนเย็นๆเนี่ยเราก็มาเปิดออกได้เลยนะคะ เอาล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะย้ายต้นกล้าในตอนเช้านะคะ ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ต่ายชวนทุกคนนะคะ มาย้ายต้นมะเขือเทศนะ เดี๋ยวก็จะเอาดินนะคะ มาใส่ในกระถางแล้วก็จะปลูกมะเขือเทศต้นอื่นๆอีก จะย้ายต้นอื่นๆอีกเหมือนกันนะ ทีนี้เมื่อสักครู่บอกไว้ว่าจะพาไปดูดินนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดินกันนะคะ ดินที่ต่ายปรุงไว้อ่ะทุกคน คือแบบว่าเขามีน้ำขังแบบนี้เลยนะคะใครที่ปรุงดินไว้เหมือนต่ายนะคะ แล้วทีเนี้ยถามว่า อ้าว แล้วทำไมต่ายไม่ได้เอาอะไรมาปิดไว้หรอ ปิดไว้ค่ะ ต่ายก็เอาแผ่นสังกะสีเก่าๆนะคะ มาปิดไว้ แล้วทีนี้ไปยังไงมายังไงไม่รู้ ลม ลมอาจจะแรงหรืออะไรสังกะสีหล่นอยู่ด้านข้างนะคะ ก็เลยคิดว่า อ่ะ ลมมันน่าจะพัดปลิว ลืมเอากระถางมา มาทับไว้ด้านบนอีกทีหนึ่งอะค่ะ ปรากฏว่าพอฝนตกลงมานะคะ ในช่วงลมแรงสังกะสีปลิวแล้วน้ำก็เลยลงมาขังแบบนี้เลยนะคะ ถามว่าตัวนี้ไต่หมักครบเวลาหรือยัง คำตอบคือหมักครบเวลาแล้วนะคะทุกคน หมักครบเวลาแล้วก็สามารถที่จะเอาดินเนี่ยไปใช้ได้ ไปปลูกพืชปลูกผักได้ แล้วในกรณีที่มีน้ำขังแบบนี้เราจะจัดการอย่างไรนะคะ ก็ต่ายก็จะตักใส่กระถางไปเลยนะคะ ทุกคนตักใส่กระถางไปเลย รองก้นหลุมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ตักใส่กระถางนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเขาซึมออก แล้วเราก็ค่อยใช้งานกระถางตัวนั้นค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาทำในคลิปต่อไปนะคะ เอาละค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ